สวัสดีค่ะพบกับช่องแอ๋ว ชาแนล มื้อนี้ก็มีแนวทางมาให้พี่ให้น้องได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้ะเป็นแนวทางดาวโจนส์งวดประจำวันที่ 24 เดือน 7 2564 เนาะจ้ะเนาะ ก็แอดมื้อนี้ก็บ่ทันได้รู้เนาะจ้ะว่าดาวโจนส์จะมีจักดาวเนาะจ้ะดาว VIP หรือดาวปกติเนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะรู้ช้าแน่เนาะจ้ะว่าจะมีจักดาวแอดก็จะลงทิมไว้ให้ก่อนเนาะจ้ะถ้าเกิดมีดาว VIP ปกติก็สามารถนำไปเล่นได้เนาะจ้ะไปเล่นไปเป็นแนวทางได้คือกันเนาะจ้ะ แอดก็เลยจะมาลงไว้ให้ก่อนเพราะว่าด้วยเวลาต่างกันเนาะจ้ะแอดบ่ได้อยู่ในเมืองไทยก็เวลาก็จะดึกแน่แอดก็เลยจะลงทิมไว้ให้ก่อนเนาะจ้ะถ้าบ่ออกถ้าบ่มีตัวใด ดาวใดออกในมื้อนี้ก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแอดก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะขอโทษขออภัยไว้เนาะจ้ะเนาะแต่ก็อยากมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะเพื่อมันมีดาวใดออกเนาะแต่ปกติก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อาจจะออกดาว VIP เนาะจ้ะเนาะแต่มื้อนี้แอดก็ยังบ่ทันได้รู้ว่ามีดาว VIP หรือดาวปกติเนาะจ้ะ แต่ก็ร่วมกันคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมกับคำเตือนเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง นี่ก็จะเป็นผลของดาวโจนส์วันที่ 23 เนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งผลที่ออกเนาะ แอดจะให้เป็นเด่น 2 6 ฟัน 2 รูดวิ่ง 6 เนาะจ้ะส่วนผลที่ออก VIP 950 950 หลุดเนาะจ้ะมีแต่2060เนาะ แต่ในเลขกำลังวันมีเนาะจ้ะเนาะ05เนาะจ้ะเนาะ25 25กับเขาตัวเด่นเนาะจ้ะเด่นฟัน เด่น2ฟัน2เนาะ ตัวรูดตัวเจาะเนาะจ้ะตัวเจาะมาเนาะ25ตรงๆเนาะจ้ะ25ปกติ155แอดกับกันเบิ่นเนาะมีแต่22กับ33กับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ ส่วนในตารางเนาะจ้ะ2กับมาคือกันเนาะจ้ะ25 155บ่มีเนาะจ้ะหลุดเนาะ20 20กับมาคือกันเนาะจ้ะเนาะ เด่น2ฟัน2เนาะ กับมาลางเนาะจ้ะลาง25 VIP 25ปกติ20เนาะเขาทั้ง2ดาวเลยเนาะจ้ะเนาะดาว VIP ก็ดาวปกติเนาะจ้ะมาตรงๆเนาะเด่นก็มาเนาะจ้ะฟันก็มาเนาะจ้ะฟัน2ส่วนในตารางเนาะจ้ะก็มา2มา0มาหาเนาะจ้ะเนาะ สรุป ก็เข่า2ดาวเนาะจ้ะพี่น้องเข่า2ดาวเนาะ ลางทั้ง2คู่เลยเนาะจ้ะเนาะ25 20เนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่24เนาะจ้ะ ยินดีกับผู้โชคดีนำเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ วันที่24คืนนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่แอดก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะจ้ะว่าออกจากดาวแอดก็ย้ำไว้เนาะจ้ะเนาะย้ำไว้ว่าบ่ทันได้รู้เนาะ กะดาวใดก็สามารถนำหยิบจับไปเล่นได้เนาะจ้ะบ่ว่าดาว VIP หรือดาวปกติเนาะจ้ะ ดาวโจนเนาะจ้ะแต่แอดก็ยังบ่รู้เนาะ แอดก็จะให้เป็น เด่น 6 กับ 1เนาะจ้ะเนาะ เด่น6 กับ 1ฟัน 1รูดวิ่ง6เนาะจ้ะ เด่น1ฟัน1รูดวิ่ง6ส่วนในตารางเนาะจ้ะก็1 6ตัวเด่นเนาะ1 6 5 2 0 3ส่วนเด่น6เนาะจ้ะเด่น6เด่น6กับเด่น1เนาะจ้ะ60 65 63 69 10 11 12 15ชุดกัน ให้61นะคะเนาะ61กับ91 61กับ91 สองตัวอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะจ๊ะ แอดก็จะเน้นตัวที่แอดมักให้เนาะจ้ะเนาะถ้ามักถ้าชอบคือการกระจดไว้แคปไว้เนาะจ้ะถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้ะ65 11เนาะจ้ะ69 91เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบจดไว้จ้าจดไว้ถ้าบ่มักผ่านเนาะ ย้ำเนาะค่ะมีแนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายก็ก่อนสิออกไปก็เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ